ตอนนี้น้องภูมิกับแม่หญิงขับรถมานะครับมาเจอช้างหลายเชือกเลยนะครับ มีให้อาหารช้างด้วย100 บาทนะ น้องภูมิมาซื้ออาหารก่อนเร็ว โอ้โหนี่นะครับ อุ้ยมีหลายอย่างเลยอะ
อุ้ย ใช่ มีฟักทอง
มีฟักทอง
อ่า
ด้วยนะมีฟักทองกล้วยอ้อย
แล้วนี่อะไรนะฟัก
นะครับ
อุ้ยหลายอย่าง
มีหลายอย่างเลยนะครับนี่ตะกร้าละ100 บาทนะครับโอ้โหเอาน้องภูมิเอาไปให้เร็ว เอามาให้กับแม่อ่ะ หยิบไปหยิบไปหยิบไปให้ทีละอัน
อันนี้ กล้วยเล็ก
ไม่เอาอ๋อเอาไม่เอา
น้องภูมิเอาชิ้นใหญ่ดิงั้นอ่ะ
มันมีน้ำมูก
เอา โอเค แหละนั่นแหละ โอ้ น้องภูมิให้ทีดิ <laughs> นี่ให้อย่างแม่เนี่ยเห็นปะ
โอ้โห
โอ้
เปล่าอ่ะ
ให้แม่ให้ก็ได้งั้นน่ะ เอาหยิบช้างหยิบในตะกร้าเองแล้วครับเอาแล้ว <laughs> เอาหยิบเอาหยิบตะกร้าอย่างนั้นให้ก็ได้ น้องภูมิช่วยแม่ถือ
แบ่งตัวนี้ก่อนแบ่งตัวนี้ก่อน
ช่วย
แบ่งกัน
แบ่งกันครับ น้องภูมิ ไปลงร่มดีกว่าหญิง
พอแล้ว
เอาถึงน้องภูมิหยิบตะกร้า นั่นแหละนั่นแหละเอา เทกระจาดแล้วครับ <laughs> เอาหญิงเอาไปเทตรงนู้น
ขอจำกล้วย
เอา ไปเทตรงนู้นแบ่งตรงนู้นมั่ง ตอนนี้ก็เทกระจาดหมดเลยนะ แล้ว
ล้างนี้
น้องภูมิต้องให้ใหญ่แบบเป็นหวีไง ตอนนี้นะครับเราลงมาข้างล่างนะครับมาเจอช้างอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่กำลังอยู่ที่กลางทุ่งนานะครับ อ๋อเขาให้อาหารอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับตรงนั้นน่าจะมี ริมน้ำ น่าจะมีริมน้ำเพื่อให้ช้างอาบน้ำนะ มาแอบดูขี้ช้างนะครับโอ้โหขี้ช้างเต็มเลยนะครับแล้วก็มีเอาใส่ตะกร้าไปด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้นะครับโอ้โห โอเคตอนนี้เราก็ให้อาหารช้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราขับผ่านมาเจอระหว่างทางนะครับเส้นทางจาก สะเมิงนะครับจะเข้าเมืองเชียงใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ให้น้องภูมิด้วยครับผม
จะพูดได้ไหมบ้าง
โอเค